วันนี้ไหมคะผมผมได้เลขนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้เลขไก่จากพระอาจารย์นะครับ วันนี้บวงสรวงพญานาคนะครับ เลขมันหนึ่งหกศูนย์นะครับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ไม่ใช่หกหกหนึ่งศูนย์
ขายสิเบิดละต้นโอ้
ตัวใดครับข้างในได้ตัวใด
โอ้ยเอาหนึ่งสามเลย
ฮะ
ฟาดอันนี้เจ็ดร้อย
ค่ะห้าใบเจ็ดร้อย
ฟาดสามสิบล้าน
เอาเลยแล้วเอาสามสิบล้าน
อ่านมาหยังวะเนี่ยมากินข้าว ผู้ใดว่าท่านเมื่อมากินข้าวเด้อ
มักตัวใดมักตัวใดงวดนี้
เต้เล่นได้กินลาบปลาเด้อ
ซื้อไปแล้วเก้าหนึ่งสาม
ฮะ
อ่าลาบปลานี่เป็นตาย้านเด้อ
เก้าหนึ่งสามซื้อไปแล้ว
เก้าหนึ่งสาม เลขฝันบ่ครับ
โอ้ยเลข
ลาบปลาแดกนะ
เอาเลยแม่เสี่ยงโชค
ว้ายเจ็ดร้อย
ใส่ปีใหม่
เก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าห้าห้า
เก้าหนึ่งสาม เก้า สามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เลขเลขพระอาจารย์เลขพระอาจารย์หนึ่งหกศูนย์นะครับท่านผู้ชม หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์บ่มีมันมีแต่ หก หกหนึ่งศูนย์ ต้องสิหกหนึ่งศูนย์ ตอนซื้อตรงๆไปเลยกับศูนย์ เลขมันบ่งามแต่มันมักออกเลขบ่งามนี่แหละผมว่า
นี่ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์
หาใบก็สิบ่หาร้อยที่เจ็ดร้อย
มันมาหกร้อยห้าสิบละค่ะมื้อนี้มันจะแพงกว่าหมู่แม่นค่ะ
ฮะ
เป็นว่ามันน่าแพงครับตรงนี้มันแพง
อืม หวยแพงถ้าเป็นหมู่นี้จะใบละร้อยเพราะมันมาเก้าสิบสอง มันมาหลายเมือง
มาไกลไปนี่เอารางวัลที่หนึ่งกลับเลยวะนี่ท่านผู้ชมหกศูนย์นะครับหกศูนย์ซื้อตามตรงตรงคนเลยหรือว่าหกศูนย์นี่
ค่ะ
หกหนึ่งศูนย์แต่มันตัวกลับเนาะ
ค่ะ
ศูนย์แต่ข้างหน้ามันหกศูนย์ศูนย์หกข้างหน้ากันเลยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์หกหาตัวนี้ก็งามเลยผมว่าเนาะ
บ่แน่เด้อค่ะ
หน้ามันตัวใดวะ
ให้โอกาสใส่ปีใหม่พอดี
โอ้ยแม่ได้สิบใบ
ตัวใดได้สิบใบ รู้ไหม เอา นี่นะครับท่านผู้ชม หกหนึ่งศูนย์ แม่ค่ะมักตัวใดงวดนี้แม่ค่ะ
มักศูนย์ห้าค่ะ
มักศูนย์หาผมว่าทายหนาดอกผมว่าทายหนาดอกเดี๋ยวเขาสิหู
เดี๋ยวเขาสิฮู้เดี๋ยวเขาสิมาจับมา
เออ บ่มีผู้ใดมา
มาขายคืนแล้วค่ะ
บ่มีผู้ใดมาจับดอกครับใครสิมาจับนี่ มีคนจับดอก
อยู่อยู่ช่องหยังเดี๋ยวสิไปติดตามให้
เอส อาร์ ครับ SR Media
เอส อาร์
R Media ส่วนส่วนตัวนี่ส่วนตัวนี่มักศูนย์แห้งเนาะงวดนี้
เนี่ยค่ะมักมักเลขติดศูนย์เพราะว่ามันเด่นศูนย์ถ้ากำลังวันมันก็จะเป็นห้านะคะ
อืม อ๋อ
วันพฤหัสกำลังวันหา
กำลังวันหา
ค่ะ แล้วก็
ห่วยมาสิว่าเจ็ดหาแต่ว่า
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าศูนย์บ่มากก็จะหนึ่งมาแทนเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันอาจจะแทนกันได้
อืม
อันนี้เป็นกำลังวันในตารางเลขเขาอะค่ะ คัดลอกมาอีกที่หนึ่งมาเขียนให้ลูกค้าเบิ่งเฉพาะเฉพาะวันมันนะคะ
อ๋อแต่ไม่ค่ะมักว่ามักเลขศูนย์กว่านี้มักเลขติดศูนย์
ศูนย์ห้าแม่นค่ะศูนย์ห้า
เอาท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับ
ศูนย์ <laughs>
อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูทูบนะครับทูบของพระอาจารย์นะครับ ศูนย์หกนะครับหกหนึ่งศูนย์แต่มันมันได้ตัวกลับแล้วกันนะครับเอาสามตัวเลยตัวกลับ ท่านใดชอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูทูบกันนะครับเดี๋ยวว่าผมตัวอีก นะครับเมื่อเช้านะครับมีการบวงสรวงพญานาคที่นี่นะครับบวงสรวงพญานาคสาธุพระศิวลีนะครับเดินทางก็แคล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูตัวเลขกันนะครับไปดูตัวเลข ว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับเป็นเลขตัวไหน ผมมาไม่ทันช่วงบวงสรวงนะครับมาไม่ทันช่วงบวงสรวง นี่นะครับตัวเลขนะครับ เป็นเลขของพระอาจารย์นะครับเลขของพระอาจารย์นะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะครับ หนึ่งหก ศูนย์ หนึ่งหกศูนย์นะครับหนึ่งหกศูนย์ ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปรุ่นไปเสี่ยงนะครับหรือมันจะกลับตีลังกาเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หกศูนย์แต่ว่าถ้าตรงก็ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณนะครับบริเวณ งานนะครับมาไม่ทันงานบวงสรวงนะครับมาไม่ทันงานนะครับ